เพื่อผูกขาดหาแดกได้สะดวก เอาแต่เครือญาติและพรรคพวก กะช่วงต้นจนรวยล้นฟ้า ประชาชนเป็นแรงงานทาส
ค่ะคุณผู้ชมคะบรรยากาศที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมามีประชาชนทยอยเดินทางเข้ามาร่วมชุมนุมเป็นจำนวนมาก
ไทยเพราะเป็นเอกสารที่เป็นโมฆียะสัญญาทางกฎหมายในวันนี้แล้ว มันผู้ใดบังอาจนำไปใช้ มันผู้นั้นจะต้องโทษตามมาตรา 119 โทษคือ จำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตผู้นั้น
ผูกขาดปกครองประเทศไทย ผูกขาดอำนาจไป ประชาชนไทยคับแค้นทั้งแผ่นดิน คนที่มีอำนาจ มันไม่เคยรักชาติสักคน มีแต่โลภงกรุมปล้นปวงชนจมใต้บาทา ทุกจังหวัดมีเจ้าพ่อ รอวันเข้าร่วมรัฐบาล เลือกตั้งทุกครั้งโจรพาน ได้นั่งเป็นรัฐมนตรี เลี้ยงมือปืนหัวคะแนน ครองแผ่นดินกอบโกยได้ อภิสิทธิ์ชนเหยียบย่ำคนไทยออกกฎหมายให้พวกตนลอยนวล สร้างโครงการอภิมหาโปรเจกต์เพื่อผูกขาดหาแดกได้สะดวกเอาแต่เครือญาติและพรรคพวก กะช่วงต้นจนรวยล้นฟ้า ประชาชนเป็นแรงงานทาสและตลาดให้ฝูงเหี้ยรีบปล้น ทำงานหากินดิ้นรนทุกคนในสังคมซ้ำ คนจนคนเล็กคนน้อยต้องคอยต่อสู้ไม่จบสิ้น ปกป้องป่าไม้น้ำฟ้าดินทั่วทุกท้องถิ่นแสนเดือดร้อน เรื่องปลาหมอคางดำไม่ทันหายแม่สายน้ำท่วมแม่กกเป็นพิษ มันก็ยัด SCE และแลนบิดมันคิดรวบปล้นภาคใต้เรา จึงพี่น้องต้องออกมาสามัคคีต่อสู้มุ่งมั่นแก้ปัญหาชาติเรา
ค่ะคุณผู้ชมคะบรรยากาศที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมามีประชาชนทยอยเดินทางเข้ามาร่วมชุมนุมเป็นจำนวนมากและต่อเนื่องจนเรียกได้ว่าแน่นพื้นที่ฝั่งหน้าเวทีไปแล้วจนต้องปิดการจราจรอย่างภาพบรรยากาศสดๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะคะบริเวณฝั่งนั้นเป็นถนนพหลโยธินนะคะซึ่งตอนนี้ประชาชนนะคะเต็มพื้นที่บริเวณนั้นและมีการปิดการจราจรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งตอนนี้บรรยากาศการปราศัยบนเวทีนะคะที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นคุณวีระสมความคิดนะคะที่กำลังขึ้นปราศัยอยู่ตามคิวนะคะซึ่งแต่ละคนจะใช้เวลาปราศัยประมาณ 20-25 นาที